สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายซุมเจ้าทั้งหลายพบพอกับคำม้วนพาแซบอีกแล้วมันนี้ซุมเจ้าจ๋าซุมเจ้าดาวดากมันนี้มากินตำกุ้งกับปูเด้อจ้าเด้อดิ ปูม้าสดๆเนาะพี่น้องป้องปายปูม้าไข่พี่น้องป้องปายมากินน้ำค่อยเด้อดิพอสิแกะแล้วค่อยสิตำกินมันนี้พี่น้องป้องปายใช้จานงามๆให้พี่น้องเบิ่ง อันดับแรกต้องมาแกะกันบัดทีนี้พี่น้องป้องปายเนาะเออ ถ้าบอกแกะเอาตำบ่ได้เด้อพี่น้องแกะเราจะไปล้างนะพี่น้องเนาะ เออจุดจวดน้ำพลอยได้มานี่เด้ออ่าบัดทีนี้มาแกะกันเลยพี่น้องปองฝ่ายเอ้ยโอ้สิได้ขายดิซุ่มเจ้าได้ได้นี่ นี่เด้นี่เด้เขาได้จี้กล้องเลยไม่มาโซ่นะเออแล้วก็ไปล้างแล้วพี่น้องปองฝ่ายเอ้ยพี่เออนี่ ตาอันนี้ออกกันพี่น้องเนาะเออนี่ พี่น้องปองฝ่าย นี่อย่างมันอันนี้ก็บ่มีคือกัน แล้วเราค่อยไปล้างนะพี่น้องเนาะเออ อ่าจะเป็นไข่พี่น้อง โอ้ยเจ๊กโอ้ อืม ยั่วๆพี่ใครน้องเอ้ยจะนี่นี่โอ้ยไอ้ไอ้ล้วนๆเลยสุดเจ้าเอ้ยอย่าลืมเด้อกินไฟพี่น้องปองป่ายเด้อเออ ยินบ่ เออ เออบ่ กินเจ้าได้อันนี้สำหรับปูเด้อนี่เด้อสำหรับปูเด้อนี่เด้อเอามาแกะกุ้งกันต่อเลยพี่น้องปองป่ายเนาะเออแกะกุ้งคือไปตักใส่กระปูมาเลยพี่น้องเนาะเออ กุ้งกุ้งขาวพี่น้องปองป่ายจะลองไปล้างแล้วก็ไปใส่น้ำมันพี่น้องเนาะ กินไฟเด้อสุดเจ้าเด้อเออเออ กินไฟอยู่กินไฟอยู่ก่อน อันนี้จ้ะ เซฟดาพี่น้องเลยเป็นเซฟ เนาะเซฟดาแบบนี่น้ำปูคุณเจ้าเออ น่าเป็นบางอย่างบางอย่าง โอเคเป็นแบบนี้ไปนะ อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมนะยูทูบพี่น้องเด้อไปกดติดตามไปนี่ ยูทูบนะคำนวณพาแซ่บนะเออ เอามาล้างกันพี่น้องเด้อล้างแล้วไปตักให้มันสะอาดพี่น้องเด้อเออ เอามาล้างปูเลยเด้อเด้อ ล้างไปตักเซฟลงไป สะอาดสะอาดไปเด้อทำสะอาดสะอาดมันอ้าวพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ที่ลงที่ดีเนาะ เออ สะอาดสะอาดขาวงามพี่น้องของฝาก เอามาล้างกุ้งต่อกัน นี่กุ้งนอกแก๊สนี่พี่น้องเอ้ย เออ เจ้าล้างกุ้งจะต้องไปตำกันเลยทีเนาะไปไปตำกันเลยจ้า
อ้าวมาพี่น้องปองไปหลังจากที่เฮาแกะกุ้งเสร็จอยู่ที่ร้านแล้วเฮาก็มาตำกันเลยบัดทีนี้พี่น้องปองไปมากินค่อยเด้อตำปูใส่กุ้งเด้อพี่น้องปองไปได้สู้เจ้าได้ทั้งหลายเด้อสู้สู้สู้คนพี่น้องเห็นบ่เห็นปูค่อยบ่เห็นปูกุ้งค่อยบ่พี่น้องเต็มท่าเลยเอาไว้หลายไว้หางตำกันเลยพี่น้องปองไปพี่เขาตำกันเรียบร้อยแล้วกินจะตัวกันพี่น้องปองไปเด้อมันอยากกินส้มแห้งบ่รันกุ้งกันเลยเนี่ยใส่มะเขือเทศครับพี่น้อง เออเดี๋ยวเราทำมือตามตีพี่น้องใส่มะเขือเทศก่อนเนาะเออเห็นบ่ นี่ เห็นบ่ น้ำลายไหลค่อยสู้เจ้าเด้อมาเด้อโยงกับของคือเก่าคืองานการกันพี่น้อง เออ มาเลย น้ำลายไหลเด้อ มะเขือนี่สิบห้าบาทพี่น้องปองไป มาจ้ามีการทุกคน สองคนพาแซ่บเด้อ สองมีเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามพี่น้องปองไปอ่ะพี่น้องปองไปเส้นประเด็กนี่ ประเด็กเอาซื้อมาเลย ใส่ไปเลยเออ มาหลายมาแซ่บใส่หลายเออพี่น้องปองไปจะพี่สองครับเลยเอออยู่ห้องอยู่ห้องกันเรื่องงานกัน กุ้งกันน้อยมาสิตามมันพี่น้อง กุ้งกับปูตัวบ้าอย่างนี้ แล้วก็ อลังการงานสร้าง อ่าบัดที่นี่พี่น้องป้องไปห่อตามน้ำมันเสร็จแล้วเห็นป่ะเอาปรุงน้ำปรุงให้มันเสร็จเรียบร้อยเอากุ้งลงไปคนเลยพี่น้องแล้วค่อยเทใส่จานกันเนาะพี่น้องเนาะเออ กุ้งลงไปเทลงไปเลยเห็นป่ะ กุ้งสดๆมันพี่น้อง เออตามด้วยหมูยอ กินไปเดียวเด้อเรื่องงานเรื่องกันเออเอามาต้องตามพี่น้องเอาที่คนพอ พอพี่น้องนี่กินแล้วค่อยเก็บไปได้โยโย่ ทำมาคนเลยพี่น้อง กินไปมาโคมันน้อยตามมาได้ เออ มา นายเต็มไปสมุนเจ้า เออ อ่ามาเทกันเลยบัดที่นี่พี่น้องป้องฝ่ายแล้วจากที่เราคนกุ้งเสร็จแล้วพี่ เป็นโคกนี่คือปูม้าได้พี่น้องเดินตามเส้นบ่ได้เด้อเออ คนลงไปเลยนี่ เทราดลงไปเลยเห็นบ่เห็นบ่ เออ ตักน้ำราดไปเลยพี่น้อง เห็นบ่ ยั่วๆพี่น้องป้องฝ่ายมาเด้อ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  หกมาแล้ว <laughs> เออ เออเนาะ เออลายปูมาไปเลย มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายซุ่มเจ้าทั้งหลายมาพบพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าเด้อกับคำม่วนพาแซ่บพี่น้องป้องป่าย มื้อนี้มากินตำปูม้าใส่อันกุ้งกับหมูยอเด้อพี่น้องป้องป่ายเด้อมากินน้ำควายเด้อโยฮองโยฮอครับพี่น้องป้องป่าย อืมเห็นบ่ ปูก็ลอยน้ำอึกเลือกเด้อเห็นบ่ น้ำในฟืนไฟพี่น้องป้องป่ายไหลเต็มอันเนี้ยนี่เห็นบ่นี่มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินน้ำควายเด้อพี่น้องป้องป่าย เออพี่กุ้งเกิ้งพี่ วันนี้อยากกินแห้งพี่น้องซื้อมากินกินซะพี่ ผักกับมีหน่อไม้มีอันผักอันกวางตุ้งจีนพี่น้องเอาบ่แม่นจีน เกาตุ้งเกาหลีป่าวะเออแก้วน้ำค่อยพี่น้อง มาเด้อมากินค่อยเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อเลิกงานเลิกการพี่น้องอยู่ห้องอยู่หอคือเก้าตีสองแล้วพี่น้องป้องป่ายตอนนี้เด้อ บอกอะไรใหญ่ห้างพี่น้องสิรำคาญมาเด้อมากินกันเด้อจ้าเด้อ คำแรกแหกมานเนาะ เออ อืม อืม ป้องไป บ่อยากสิว่าเลยแซ่บ หน่อไม้ต้มพี่น้องหน่อไม้ไร อืม ปูม้าไหมใคร อืม เลือกน้ำไปเลย สดสดเออปูม้าสดๆได้พี่น้องเอ้ย มากินน้ำควายเด้อ อืม มาสิบันได้ง่ายเลย เนื้อหวานจะช่วย อืม อืมไม่เอา อืม บ่เสียราคาเงินที่เราซื้อกิน สะใจ อืม เออพี่น้องเนาะ กุ้งก็สดสด อืม คอยไปขนมจีนมันใช้พี่น้อยนึงพี่น้องเอ้ยแท้จริงก็ซื้อมาเป็นอันเค้กหลังเห็นบ่ เออ เกลือกน้ำไปเลย เห็นบ่ ไม่กลับ ไม่ต้มมาแล้ว กุ้งพี่น้อง คอยเพชรเลยเนี่ยเห็นบ่ เห็นน้องคอยจะบ่ หมูสด ผ่านม้วนเข้าไปเลย หมูยอ ปูมาพี่น้อง กระดอง แม่ไข่ได้พี่น้องกับปูนะ <coughs> อืม ขอสีเด็ดกุ้งซะนี่เลย เออ แซ่บพี่น้อง ไม่ต้องบรรยาย ตั้งน้ำต่ำไม่ใช่เออ เฮ้ย น้ำลายแตกเกินมาเยอะ อืม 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 ไข่พี่น้อง ครับแซ่บ อืม อืม พี่น้อง ยกโป้เลย ครั้งแรกที่ค่อยกินเป็บ ปูดิบเป็นมั้ย อืม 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 ง่ายเหลือ พี่น้องเอ้ย เอาไว้ตัวนี้น้อยนะปูนะ หวานคักนะ ขอวางน้ำอัน <laughs> นี่ไว้ก่อนพี่น้อง ได้กินสมยา อืม อืม มันมันน้องปูนะ ปูซองโต กามเกิม พี่น้อง ขนมจีนนะ ลอยไปเลยเออ กามปูกามปู น้ำอะไรก็น้ำอะไรได้แก่ พี่น้อง พี่น้องปองไปเอ้ยแซ่บดีเลย ปูไม่ใคร พี่น้องเอามันเป็นอย่างเพชร เห็นบ่ ค่อยเพชรได้มันเป็นอย่างนะ ขนมจีน พี่น้อง ทั้งปูทั้งกุ้ง <coughs> อย่างมักหลายๆอุ้ยสำลัก <coughs> โอ้ยพี่น้อง กินหมูมดซะพี่น้องอ่ะ อีเหมือนได้บ้านี่นะเออ
อืม แค่ โดนๆกินเทื่อนึง อืมกุ้ง ลำลาพี่น้องไปเด้อพี่น้องเด้อ สุขีมันเสมอมันคือแก่นนะพี่น้องป้องป่ายเด้อให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งให้ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปหน้าสิพอๆกันอย่างกะ ให้พี่น้องกดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ อ๋อคอยเพชรแห้ง <laughs> อืม คลิปหน้าจังเจอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อ เพียงกินอีกกับฝากกดตามไม่ได้พี่น้องกดติดตาม คอมเมนต์กันได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ใกล้ค่ะ ลำลาพี่น้องไปเพียงพอเท่านี้เนาะ สวัสดีจ้า